วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ซึ่ง วันนี้เราก็กลับมา เล่นวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่ง challenge ที่ผมคิดว่าจะเล่นวันนี้ก็คือ ห้าม โดน สีเทา bro กดเครียด โอ้โห นี่ผมอยู่ในหน้าหนาว เยี่ยมยอดเลย ผมอยู่ในหน้าหนาวนะ โอเคนะ แล้วผมจะเอาชีวิตรอดยังไง ก่อนอื่น ตัดไม้ก่อนนะ โอเค โอเคนะ ผมว่าเป้าหมายวันนี้เนี่ย ผมจะ หา เหล็กนะฮะ เหล็กก็พอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆตรงนู้น เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเค โอเค หลังจากเมื่อกี้ผมก็เอาไม้มาวางบล็อกนะถือว่ารอดอยู่ แต่ว่าผมจะรอดหลังจากนี้ไหม โอ้ยเดี๋ยวก่อน เหมือนผมเห็นเหล็กตรงนู้น โอเค ไปเลย ตรงนี้อยู่อุ๊ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นได้ไหมเนี่ย เหล็ก ยังจะรอดไหมจะรอดไหม โอเคเหล็กอยู่ตรงนี้นะฮะ ผม จะสำเร็จภารกิจในวันนี้แล้วนะฮะ โอเคสำเร็จแล้วนะครับเย่ ก็ bye bye นะ โอเค เพื่อนทุกคนนะคือซึ่งตอนนี้เราก็ได้ เหล็กมาแล้วเย่ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงแขนผมสีเทามา